ผู้ชายคนนั้นคิดว่าฉันไม่สวยพอ เขามองฉันด้วยความเย็นชา และบอกว่าเขาจะพาผู้หญิงคนอื่นไปงาน เขาพูดอย่างนั้นเหมือนฉันเป็นแค่ทางเลือก ไม่รู้ตัวเลยว่าเขากำลังทำร้ายจิตใจฉัน แต่ฉันไม่ยอมแพ้ ฉันเลือกใส่ชุดแดงที่สวยที่สุด มันไม่ใช่แค่ชุดธรรมดา มันทำให้ฉันดูเหมือนใครคนหนึ่งที่เขาไม่เคยคาดถึง เสียงก้าวเท้าของฉันดังในห้อง ขณะที่ฉันเดินไปที่กระจก สะท้อนภาพของตัวเองในชุดแดงนั้น ฉันเห็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความมั่นใจ และเมื่อถึงเวลาที่เขาจะมารับ เขามองฉันอย่างช้าๆ แล้วเขาก็หยุดเดิน เหมือนว่าเขาตะลึง คงไม่คิดว่าฉันจะกลายเป็นแบบนี้ ฉันยิ้ม แต่ในใจฉันรู้สึกถึงความเจ็บปวดจากคำพูดของเขา เมื่อเขาพูดว่า เธอไม่สวยหรอก แต่ตอนนี้เขากลับมองฉันด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป เขารู้สึกเสียดาย ทุกคำพูดของเขาเมื่อก่อน เหมือนจะกลายเป็นแค่ฝุ่น ที่ไม่มีค่าอะไรเลย ฉันรู้สึกถึงอำนาจในตัวเอง การที่ฉันสวยในแบบของฉัน ไม่ใช่เพื่อเขา แต่เพื่อฉัน เขาพูดไม่ออก เมื่อเห็นว่าเขาคิดผิด และตอนนี้เป็นฉันที่ยิ้มได้ เพราะฉันรู้ว่า ฉันเป็นคนที่เขาคิดไม่ถึง เขากลับมาเสียใจ และฉันก็ไม่สนใจเลย เขายืนนิ่งเหมือนคนที่พลาดอะไรบางอย่าง เขาเริ่มรู้สึกถึงความผิดหวังในตัวเอง แต่ฉันกลับเดินออกไปจากเขาอย่างมั่นคง ไม่หันกลับไปมอง อากาศรอบตัวฉันเย็นขึ้น เหมือนมีบางอย่างที่เปลี่ยนไป ความมืดของค่ำคืนทำให้ฉันรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเอง เขายังคงยืนอยู่ที่เดิม ไม่กล้าเดินตาม เหมือนกลัวการเสียหน้า ที่เขาเคยทำกับฉัน เสียงรถยนต์ของคนอื่นที่ขับผ่านไป ดูเหมือนจะดังขึ้น แต่ในความเงียบของเรา ฉันกลับได้ยินเสียงความคิดของตัวเอง เสียงที่บอกว่าเขาคิดผิดแล้ว ในขณะที่เขายังยืนอยู่ ฉันรู้สึกว่าเขากำลังสูญเสียอะไรบางอย่าง ส่วนฉัน ฉันได้ทุกอย่างกลับคืนมา ไม่ใช่แค่การยอมรับจากเขา แต่เป็นความมั่นใจที่ฉันไม่มีวันทิ้งไป ฉันเดินไปที่รถ ทิ้งเขาไว้เบื้องหลัง และในคืนนั้น ไม่ใช่เขาที่ได้ความสนใจจากทุกคน มันคือฉัน เมื่อเขากลับไปนั่งในที่นั่งของตัวเอง เขาก็รู้แล้วว่าเขาผิด แต่สายเกินไป เพราะฉันได้แสดงให้เห็นแล้ว ว่าฉันไม่ต้องการการยอมรับจากใคร นอกจากตัวเอง ฉันขับรถออกไปในคืนที่มืด ทิ้งเขาไว้กับความคิดที่เขาคงไม่สามารถหลุดพ้นจากมันได้ เสียงเครื่องยนต์ของรถดังกังวานในอากาศเงียบๆ ทุกๆการหมุนของล้อ เหมือนจะตอกย้ำความมั่นใจที่เพิ่งเกิดขึ้นในใจฉัน ฉันไม่ต้องการให้เขารู้สึกเสียใจ แต่เขากลับต้องเผชิญกับความจริงที่เขาเคยเมินเฉย ไม่ใช่แค่เรื่องรูปร่างหน้าตา แต่เป็นเรื่องของการไม่เห็นค่าคนอื่น เสียงวิทยุในรถเล่นเพลงที่ฉันชอบ มันทำให้บรรยากาศในรถกลายเป็นของฉัน ความรู้สึกอิสระที่ไม่เคยมีมาก่อน การปลดปล่อยจากความกดดันที่เคยรู้สึก และฉันก็ค่อยๆขับไป ไม่ได้คิดถึงเขาอีกต่อไป เขากลายเป็นแค่เงาของอดีต ในขณะที่ฉันก้าวไปข้างหน้า มุมหนึ่งในจิตใจฉันรู้สึกสงบ สงบเหมือนลมที่พัดผ่านหน้าต่าง เหมือนความเจ็บปวดจากคำพูดของเขา ค่อยๆหายไปอย่างช้าๆ ในคืนนั้น ฉันรู้สึกถึงอำนาจในตัวเอง และรู้ว่าไม่มีใครที่สามารถทำให้ฉันรู้สึกต่ำต้อย เพราะความมั่นใจที่ฉันมี คือสิ่งที่สำคัญที่สุด เขาอาจจะยังคงเสียใจ แต่นั่นไม่ใช่ความรับผิดชอบของฉัน และในตอนนี้ ฉันกำลังเดินทางไปยังเส้นทางของตัวเอง ที่ไม่ต้องมีใครมาเปลี่ยนแปลง ฉันขับรถไปในทิศทางที่ไม่เคยคิดว่าจะไป บางทีอาจจะเป็นทางที่ไม่คุ้นเคย แต่ความรู้สึกในใจบอกให้ฉันไปต่อ ไม่มีอะไรที่หยุดฉันได้ แม้แต่ความคิดของเขาที่เคยทำให้ฉันรู้สึกไม่ดี ถนนที่ไม่คุ้นตาในคืนนี้ทำให้ฉันรู้สึกถึงความเป็นอิสระ ไม่มีใครคอยตัดสินฉัน ไม่มีใครที่ทำให้ฉันรู้สึกต่ำต้อยเหมือนเมื่อก่อน ไฟจากถนนส่องสว่างเล็กน้อย แต่ไม่ทำให้ฉันกลัว มันเหมือนแค่จุดเล็กๆในความมืด ที่บอกให้ฉันเดินต่อไป เหมือนกันที่ฉันจะเลือกชีวิตของตัวเอง ไปในทิศทางที่ไม่มีใครสามารถห้ามได้ เสียงลมที่พัดเข้ามาผ่านหน้าต่างรถทำให้ฉันรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวเอง มันไม่ได้มีแค่ความเจ็บปวด แต่มันคือการก้าวข้ามผ่านทุกอย่างที่เคยทำร้ายฉัน ฉันรู้ว่าตัวเองจะต้องเดินต่อไป แม้ว่าจะไม่มีใครมองเห็น หรือแม้แต่เขาที่คิดว่าฉันไม่สำคัญ แต่ตอนนี้ฉันรู้ว่าฉันสำคัญที่สุดสำหรับตัวเอง และเมื่อฉันมองไปที่กระจกหน้ารถ ภาพของตัวเองในชุดแดงนั้น ยังคงสะท้อนกลับมาอย่างชัดเจน ไม่ใช่แค่ภาพของผู้หญิงในชุดสวย แต่เป็นภาพของคนที่รู้ว่าเธอไม่ต้องการใคร ยกเว้นตัวเอง ความเงียบในรถทำให้ฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง มันเต้นแรงขึ้นเหมือนจะบอกว่าฉันทำถูกแล้ว ที่เลือกเดินออกจากความคิดที่คนอื่นมีต่อฉัน ที่เลือกไม่ให้คำพูดของเขามีอำนาจ ในค่ำคืนนี้ ฉันรู้สึกเหมือนกับการเกิดใหม่ เหมือนความเจ็บปวดที่เคยมี กลายเป็นพลังที่ทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น ไม่มีอะไรที่ฉันต้องกลัวอีกแล้ว ท้องฟ้าที่มืดมิดทำให้ฉันรู้สึกว่าโลกนี้กว้างใหญ่ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้ฉันรู้ว่า ทุกก้าวที่ฉันเดิน เป็นการเดินทางที่แท้จริง ที่ไม่มีใครสามารถหยุดฉันได้ ฉันไม่ต้องการพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น ไม่ต้องการให้เขารู้สึกผิด เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่ฉันรู้ตัวเอง รู้ว่าฉันสามารถยืนหยัดได้ แม้ในเวลาที่เขาคิดว่าฉันจะไม่ทำอะไรได้เลย เสียงลมที่พัดผ่านหน้าต่างเบาๆ เหมือนเสียงของการปลดปล่อย การปล่อยให้ทุกอย่างที่เคยทำร้ายฉัน หลุดลอยไปจากชีวิต ฉันมองไปที่ท้องฟ้า เห็นแสงจากดวงดาวส่องลงมา เหมือนการยืนยันว่า ฉันไม่ได้เดินคนเดียว แต่มีแสงนำทางให้ไปข้างหน้า และในตอนนี้ ฉันรู้ว่าฉันพร้อมแล้ว ที่จะก้าวต่อไปในโลกใบนี้ โดยไม่ต้องรอคำยอมรับจากใคร รถยังคงวิ่งไปข้างหน้าในความมืด เสียงเครื่องยนต์คือเพื่อนคนเดียวที่ฉันมีในตอนนี้ มันทำให้ทุกอย่างในโลกเงียบสงบ แต่ในใจฉันไม่เคยรู้สึกสงบเลย มันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ไม่ต้องหันกลับไปมอง ไม่ต้องคอยฟังคำขอโทษ ฉันรู้แล้วว่าเขาคงไม่มีวันเข้าใจ เพราะการที่เขาทำกับฉัน มันไม่ใช่แค่การเสียใจ แต่มันคือบทเรียนที่เขาต้องเรียนรู้ แต่ฉันไม่ได้รู้สึกว่าเขาควรได้รับการอภัย ไม่ใช่เพราะความโกรธ แต่เพราะฉันเข้าใจแล้วว่า การให้อภัยคนอื่นบางครั้ง คือการทำร้ายตัวเอง ข้างทางที่ฉันขับผ่าน เป็นแค่เงาของสิ่งที่เคยอยู่ ตอนนี้ฉันรู้ว่าฉันไม่ได้อยากจะย้อนกลับ เพราะทุกก้าวที่ฉันเดิน มันทำให้ฉันรู้ว่า สิ่งที่ทำไปแล้วไม่มีทางย้อนกลับ ท้องฟ้ายังคงมืดอยู่ แต่ในใจของฉัน แสงใหม่เริ่มส่องเข้ามา มันไม่ใช่แสงจากภายนอก แต่เป็นแสงที่เกิดขึ้นจากความมั่นใจในตัวเอง ฉันรู้แล้วว่าฉันไม่ต้องการอะไรจากเขา ฉันไม่ต้องการการยอมรับจากใคร เพราะตอนนี้ฉันได้ยอมรับตัวเอง และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด และแม้ว่าค่ำคืนจะเงียบสงบ แต่สำหรับฉัน มันคือการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นที่จะทำทุกอย่างตามที่ฉันต้องการ โดยไม่ต้องมองย้อนกลับไป ฉันขับรถต่อไปอย่างมั่นคง ไฟหน้ารถส่องไปในความมืดของถนน เสียงเพลงจากวิทยุในรถยังคงลอยมา มันทำให้ทุกวินาทีรู้สึกเหมือนการเดินทางไปที่ไหนสักแห่ง ที่ไม่มีจุดหมาย แต่มันกลับเป็นการค้นหาตัวเอง ในทุกๆการหมุนของล้อ ฉันรู้สึกว่าโลกนี้ไม่ได้มีแค่ความมืด มันมีแสงที่ฉันสร้างขึ้นเอง แสงจากความรู้สึกที่ไม่เคยมีมาก่อน มันเป็นแสงที่มาจากภายใน ไม่ต้องการใครที่มายืนยัน ขณะที่ฉันขับรถไป ความคิดของเขายังคงวงเวียนอยู่ในหัว แต่ไม่ใช่ในแบบที่มันเคยเป็น มันไม่ใช่ความเสียใจที่เขาควรได้รับ แต่เป็นแค่การยอมรับความจริง ที่ว่าเขาไม่ได้สำคัญในชีวิตของฉัน ทุกๆสิ่งที่เคยทำร้าย ตอนนี้มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของอดีต ฉันมองมันเหมือนภาพเก่าๆ ที่ไม่ได้มีความหมายอะไรอีกแล้ว ฉันหายใจลึก ให้ลมหายใจช่วยให้ทุกอย่างสงบ ให้ทุกการตัดสินใจในอดีต ค่อยๆหายไปตามกับกระแสของลมหายใจ สิ่งที่ฉันเหลืออยู่ตอนนี้ คือความมั่นใจและการยอมรับตัวเอง มองไปข้างหน้า ถนนยังคงยาวไกล แต่ฉันไม่รู้สึกกลัว เพราะฉันรู้ว่าทุกๆก้าวที่เดินไป มันเป็นการเดินที่ฉันเลือกเอง และไม่มีใครสามารถหยุดมันได้ ถนนที่ยาวและมืดยังคงขนาบข้างไปทุกทิศทาง แต่ในใจฉันไม่มีความรู้สึกหลงทาง เพราะฉันรู้ว่าทุกๆก้าวที่ฉันก้าวไป มันเต็มไปด้วยความมั่นใจที่ฉันสร้างขึ้นเอง ความเงียบในรถไม่ทำให้ฉันรู้สึกเปล่า มันกลับเป็นเสียงที่ทำให้ฉันเข้าใจตัวเองมากขึ้น เหมือนโลกภายนอกกำลังหลอมรวมไปกับความคิดของฉัน ทุกสิ่งที่เคยกดดันหรือทำให้รู้สึกท้อ ตอนนี้มันไม่สำคัญอีกต่อไป ในกระจกมองหลังฉันเห็นแสงไฟจากเมือง มันดูเหมือนจะห่างไกล แต่ไม่ใช่การยอมแพ้ แค่การไม่ต้องการกลับไปยังสิ่งที่เคยทำร้ายฉัน ฉันยังคงขับไป แม้จะไม่มีจุดหมายที่ชัดเจน เพราะในตอนนี้ จุดหมายที่แท้จริงคือการหาความสงบในใจ เป็นการเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ไม่ต้องติดอยู่กับอดีตที่เคยเก็บไว้นาน ถนนนี้อาจจะยาว แต่ฉันรู้ว่าในที่สุด มันจะพาฉันไปยังที่ที่ฉันต้องการ ที่ที่ฉันจะไม่ต้องเจอกับความคิดที่ตัดสินฉัน ที่ที่ฉันจะได้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นคืนที่มืดแค่ไหน แสงจากภายในยังคงส่องไปข้างหน้า และมันก็จะส่องไปตลอดทางที่ฉันเลือกเดิน จนกว่าจะถึงที่ที่ฉันรู้สึกว่า นี่คือที่ที่ฉันควรอยู่ และในที่สุดฉันก็ถึงที่หมาย ไม่ใช่สถานที่ที่มีชื่อเสียง หรือที่คนอื่นจะต้องยอมรับ แต่เป็นที่ที่ฉันรู้สึกสงบในใจ ที่ซึ่งไม่ต้องแสดงอะไรให้ใครเห็น รถจอดอยู่ในที่เงียบสงบ ดวงดาวบนฟ้าเริ่มกระจ่างชัด เหมือนเป็นการยืนยันจากจักรวาล ว่าในที่สุดฉันก็ได้กลับมาหาตัวเอง ฉันออกจากรถและยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบ ไม่มีเสียงรบกวนจากภายนอก มีแค่เสียงลมหายใจของฉัน ที่บอกให้ฉันรู้ว่า ทุกสิ่งที่ผ่านมามันไม่สูญเปล่า และในตอนนี้ฉันยิ้มให้กับตัวเอง ไม่ใช่เพราะความสำเร็จที่เห็นได้ชัด แต่เพราะการที่ฉันยอมรับและรักตัวเอง ไม่ต้องการคำยอมรับจากใคร เพราะฉันคือคนสำคัญที่สุดในชีวิตของตัวเอง ดวงดาวที่ส่องอยู่บนท้องฟ้า ไม่เหมือนคำพูดที่เคยทำร้าย มันเป็นแสงที่สวยงามและไม่ขออะไรตอบแทน เหมือนกับฉันที่ตอนนี้พร้อมจะก้าวไปข้างหน้า โดยไม่ต้องกลับไปมองสิ่งที่ทำให้ฉันเจ็บปวด ตอนนี้ฉันรู้ว่าทุกก้าวที่เดิน คือการเดินไปสู่การค้นพบตัวเอง และฉันยินดีที่จะเดินต่อไป ในเส้นทางที่ฉันเลือกเอง